มาเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเบิ่งกุหลาบอยู่หน้าบ้าน งามๆ ออกดอกพร้อมกันอย่างสวยงามเลยพี่น้อง เต็มหน้าบ้านเลยจ้า นี่พี่น้อง กุหลาบหน้าบ้านยายบุ๋มจ้า กำลังสวยกำลังงามเลยพี่น้อง นี่ ตรงนี้ก็สิเป็นหน้าบ้านเด้อจ้า ออกดอกมาเต็มเลยพี่น้องเอ้ย กะน่าเตรียมวันวาเลนไทน์แล้วจ้า ผู้ใดอยากได้ก็มาเอาเด้อ สีขาวปลายกลีบชมพูนี่ก็งามเด้อพี่น้อง ส่วนอันนี้ก็ดอกใหญ่บานเพอเวอร์เลยจ้ะ นี่ วันวาเลนไทน์จ้า แดงๆ นี่ก็บ่ได้ธรรมดาจ้ะ พี่น้องสิพาย่างเบิ่ง ฮะ โอ้ย หน้าบ้านยายบุ๋มเด้อจ้ะนี่ ประมาณนี้เลย ไปพุ้นก็สิเป็นถนนนะ สวยงามเลยจ้ะพี่น้อง โอ้ย สวย นี่ ดอกตูมๆ ต้นนี้สิแปลกแหน่จักหน่อยพี่น้อง มันมีสองดอกซ้อนกันแหมนะ นี่ อุ้ย พี่น้อง ไปสิพาย่างไปเบิ่งฝั่งทางนั้น หลายๆ หน้าบ้านยายบุ๋มก็สิมีประมาณนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง ดอกกุหลาบสีแดงๆ มาเด้อจ้ะ ซื้อไปฝากผู้สาวเด้อจ้ะพี่น้อง พุ้นน่ะ วันวาเลนไทน์จ้ะพี่น้องจ๋า สวยๆ เลย อุ้ย ดอกนะ อลังการงานสร้างให้พี่น้องพุ้นน่ะ อันนี้ก็สิเป็นมงมาดเด้อจ้ะ มงมาดสวยๆ เลย อุ้ย งามเฮ็ดเพ้อเวอร์เพเวอยู่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ จะแม่นออกดอกพร้อมกันงามหลาย ชีวิตข่อย โอ้ย มีแต่แนวของสวยของงามอยู่รอบกาย จะแม่นมีความสุขพี่น้อง ตื่นเช้าขึ้นมาเห็นดอกไม้สีแดงๆ ใจบาย พุ้นน่ะ โอ้ย จะแม่นงาม มีแต่ดอกใหญ่ๆ งามๆ พุ้นน่ะ สิจัดจักดอกสองดอกก็มาเอาเด้อพี่น้อง เอาไปฝากผู้สาว เอาไปฝากเมีย ถ้าฝากมื้อนี้เด้อจ้ะพี่น้อง มื้อแลงมานี่ อู้ย จะแม่นเมียสิฮักสิแพงเด้อพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ มีแต่ดอกใหญ่ๆ งามๆ โอ้ย พุ้นน่ะ เป็นตาออนซอนเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดเห็นนี่ก็ขอเบรกเบิ่งกันเด้อจ้า พุ้นน่ะ หน้าบ้านยายบุ๋มงามเด้อจ้า แวะมาเซลฟี่ได้เด้อ จะเป็นงามแฮงพี่น้อง พุ้น มีหลากหลายสี แต่ช่วงนี้ยายบุ๋มสิเน้นสีแดงมา เพราะว่าสีแดงนี่ มันสิฮอดวันวาเลนไทน์แล้วเนาะ มื้อนี้ก็วันที่ 10 แล้วแหมพี่น้อง มื้อเหลืออีก 3 วัน 4 วันแหมพี่น้อง ก็สิเป็นวันวาเลนไทน์ ก็เตรียมก็หากันเด้อพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ 14 กุมภาวันวาเลนไทน์ เพิ่นว่า โอ้ย พวน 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 โพดโพเนาะพี่น้องเนาะ ย่างเลาะ พาพี่น้องย่างเลาะเบิ่ง โอ้ แดงใจบาย เอา เอา โอ้ย หนามเกาะพี่น้อง หนามเกาะ เกาะหนาม ยี่ ดอกนี่แหม ดอกใหญ่แท้ โพด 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 รอบกายยายบุ๋มมีแต่ดอกไม้งามๆ อันนี้ก็งาม อันนี้ก็งาม อี เออ อุ้ย พุ่มนี่แหมพี่น้อง ดอกแหม อลังการงานสร้าง คักขนาดจ้า อ่ะ พี่น้อง มาเด้อ แดงแก่บาย เฮ็ดจานพานอยู่พุ้นน่ะ มาเอาดอกกุหลาบไปให้ผู้สาวจ้า